ในวิดีโอนี้ก็เจ้าของบล็อกขออนุญาตแนะนำผลงานตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์มาเกือบ2 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นผลงานท่องเที่ยวเล่มล่าสุดของผู้เขียนเองนะคะ ก็ขออนุญาตโฆษณาเพราะว่าก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะมาเที่ยวสาธารณรัฐเช็กในแบบเจาะลึกนะคะ ในภาพนี้ก็เป็นงานเปิดตัวหนังสือค่ะ ซึ่งสถานทูตเช็กประจำประเทศไทยก็ได้ให้เกียรติจัดงานเปิดตัวหนังสือให้กับผู้เขียนนะคะ ที่บางกอกคลับร่วมกับ ศิลปินจากเช็กนะคะ ในงานก็มีเพื่อนสื่อมวลชน แล้วก็นี่ก็คือท่านอดีตท่านทูตเช็กท่านทูตไทยนะคะในประจำกรุงเช็กนะคะ แล้วก็มี พี่สื่อมวลชน แล้วก็ตัวแทนสถานทูตจากประเทศต่างๆ ในกรุงเทพให้เกียรตินะคะ นี่ก็คือการ แสดงความยินดีค่ะ คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ชื่อว่า Unseen Castle นะคะ เป็นการพาเที่ยว 13 ปราสาท ที่ ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก แต่ก็น่าไปเที่ยว เนื่องจากว่าผู้เขียนเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวในหลายปราสาทในประเทศเช็กแล้ว แล้วก็หยิบเอาความประทับใจใน 13 แห่งนี้ค่ะ มาบอกเล่าให้กับผู้อ่านไทย ได้ ท่องไปในโลกจินตนาการพร้อมกับผู้เขียนนะคะ จากปราสาทจริงๆ ในดินแดนที่ห่างไกลจากประเทศไทยที่คนอาจจะไม่รู้จักมากนะก็คือประเทศสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งคนไทยจะชอบมาเที่ยวมากก็คือกรุงปรากเนี่ยนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็คือหนังสือแนวนี้ในบ้านเราก็จะมีไม่บ่อยนักนะคะ แม้แต่ถ้าเป็นในวงการหนังสือ international นะคะ ก็ ภาษาอังกฤษหนังสือแนวนี้ก็ยังมีไม่เยอะค่ะ ถือว่าเป็นหนังสือที่นำเสนอ ด้วยความสุขของผู้เขียนนะคะ อยากให้ท่านลองไปอ่านดู จะจำหน่ายโดยนายอินนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็ยังอยู่ในร้านหนังสืออยู่ หรือถ้าไม่พบที่ร้านหนังสือนายอินหรือร้านหนังสือทั่วประเทศก็สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้ค่ะ สิ่งที่พิเศษคือนอกจาก หนังสือที่ภาพสีสีทั้งเล่มแล้วมีภาพปราสาทสวยๆแล้วนะคะ ยังมี DVD ค่ะที่ไปบันทึกเองนะคะ ถึงในปราสาท2แห่งที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษนะคะ ถ่ายทำด้วยคุณภาพสูง แล้วก็พาไปชม เบื้องลึกเบื้องหลังในปราสาท ดีเทลเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่ารักนะคะ ไม่อยากให้คอท่องเที่ยวพลาดเล่มนี้จริงๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะทำ สำเร็จมาได้เนี่ยก็ใช้ ความพยายามอย่างสูง แล้วก็ อยากให้หลายๆท่านได้สัมผัสกันหนังสือยังมีอีกเยอะนะคะ ลองหาดูได้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เป็นอีบุ๊กก็ลองติดต่อมาทางเว็บไซต์นี้ละค่ะ netnapa.net นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ฟังมาจนจบตรงนี้ สวัสดีค่ะ